นี่คือ การ ปอกมะพร้าวนะคะ เพิ่งมาทำเป็นตอนแก่นี่แหละ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ มีมะพร้าวแต่ว่าไม่มีคนปอก ที่สวนที่สุพรรณนะ บ้านที่สุพรรณมีตั้งหลายต้นเลย สิบสี่ต้น ออกทุกต้นเลย เป็นพวงมากเลยนะคะ เป็นทลายเลยนะคะ นี่ดู ไหม เห็นยัง <laughs> แล้วเราก็สามารถ นะ เดี๋ยวเราก็จะแตกมัน นี่ลูกที่สามแล้วนะคะ เราจะไปฝากเขาด้วยนะเนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ